โอ้แค่เห็นภาพก็ตะลึงแล้วนะฮะ กับเหตุการณ์รถเมล์ยกล้อพาดเสาไฟนะครับ มันขึ้นไปยังไงฮะหลายคนงงนึกว่าเฮ้ยมีอะไรยกขึ้นไปหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เป็นเหตุการณ์ รถเมล์ลื่นน้ำมันนะฮะเกิดเหตุบริเวณแยกมไหสวรรค์ มุ่งหน้าถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินย่านธนบุรีกรุงเทพนะครับ เป็นเหตุการณ์ช่วงคืนวันที่ 10 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 5:45 นะครับรถเมล์โดยสาร สาย 167 สีส้มเส้นทางเคหะพระราม 2 สวนลุมยกล้อสูงกว่า 3 เมตรพาดอยู่กับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับพนักงานหญิงเนี่ยคนขับบอกว่าขับมาดีๆเนี่ยเลี้ยวโค้งเข้าถนนจอมทองครับ อยู่ดีๆรถมันก็ส่ายแล้วก็ลื่นยกล้อขึ้นไปพาดอยู่กับเสาไฟฟ้าครับ ขณะเกิดเหตุเนี่ยมีผู้โดยสารอยู่บนรถ3คน แล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับก็คือบาดเจ็บเล็กน้อย ตอนนี้ก็ปลอดภัยกันหมดแล้วเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงพร้อมรถเครนกำลังดำเนินการ ไปยกลงนะฮะและนี่ก็คือคลิปเหตุการณ์ที่ยืนยันว่า รถเมล์เนี่ยลื่นน้ำมันจริงๆนะครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe